สวัสดีครับเพื่อนๆครัวไกลบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาการ ใช้ ภาชนะที่เป็นสเตนเลสนะฮะไม่ว่าจะเจียวไข่หรือ ผัดหรือว่า ทำอะไรมันก็สู้กระทะเทฟลอนไม่ได้นะฮะแต่วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็คือ ทำให้ไข่ไม่ติด หม้อนะฮะ เราก็จะทำโดยการ ตั้งน้ำร้อนให้ร้อนนะฮะแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับเสร็จแล้วก็เททิ้งนะครับ แล้วก็นำมาตั้งใหม่ใส่น้ำมันร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะเจียวไข่วันนี้ จะติดน้ำมันหรือจะติดกระทะหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรารอน้ำมันให้ร้อนสักนิดนึงนะฮะเหยาะไข่ลงไปครับถ้ามีฟู่ขึ้นมาก็คือเริ่มร้อนละ ก็เทไข่ลงไปได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่ผมเจียวไข่นะครับ ต้องใช้กระทะเทฟลอนทุกครั้งแต่ด้วยเหตุผลบางประการเพราะว่ากระทะเทฟลอนบางทีก็ ไม่ปลอดภัยเสียทีเดียวนะครับถ้าเกิดเขามีรอยขีดข่วนหรือเราไปเผลอขูด เราก็ต้องเอ่อทิ้งไปนะครับเพราะว่า รอยแตกหรือรอยขีดข่วนในกระทะเทฟลอนนั้นมีอันตรายนะครับผมเป็นสารก่อมะเร็งนะครับซึ่งการใช้สเตนเลสจะดี จะปลอดภัยกว่านะครับแต่คุณก็ต้องเลือกใช้สเตนเลสที่ปราศจากสารนิกเกิลนะฮะซึ่งเขาจะเขียนไว้นะครับว่าเป็นสเตนเลสเกรดไหนนะฮะเวลาเราเลือกซื้อเอาละครับวันนี้เราจะมา ไขข้อกังขาว่าทำไม เจียวไข่ทีไรมันติดหม้อทุกทีนะฮะแต่วันนี้ เราใช้น้ำส้มสายชูต้มกับน้ำแล้วก็เททิ้งนะครับ แล้วเรามาเจียวไข่เรามาดูกันนะครับว่า จะแก้ปัญหานี้ได้ไหมนะครับ แต่มันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับผมลองไปครั้งก่อนก็คือเขาบอกว่าให้เอาน้ำมันผัดกับหัวหอมก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทิ้งให้หม้อเย็นผมลองอตัวนั้นดูนะฮะก็ใช้ได้ผลดีทีเดียว แต่น้ำส้มสายชูต้มในหม้อแล้วก็เททิ้งแล้วก็ เอาน้ำมันลงไปตอนที่หม้อแห้งนะครับ อันนี้รู้สึกว่า จะออกมาดีกว่าใช้หัวหอมผัดกับน้ำมันนะครับ เอาละครับเราเจียวไข่ด้วยไฟปานกลางนะครับ ด้านหนึ่งก็ผมว่าน่าจะ เริ่มใช้ได้แล้ว จริงๆแล้วถ้าใช้กระทะ สเตนเลสนะฮะเราจะกลับไข่ง่ายกว่านะฮะแต่วันนี้ผมจะลองดูว่าหม้อจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า มีการติดหม้อไหม ไข่เขยื้อนไหม ทุกครั้งที่ผมเจียวไข่ด้วยหม้อใบนี้นะฮะ เขาจะไหม้ติดก้นหม้อเลย มีอยู่วันหนึ่งผม ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย คนให้มันเป็นไข่เหมือนทำข้าวผัดอ่ะ ก็เอาข้าวมาใส่ลงไปแล้วก็ทำเป็นข้าวผัดไปเลย แต่พอดีผมไปหาเจอนะฮะ ท่านผู้รู้เขาบอกว่าให้ใช้ สูตรหนึ่งก็จะบอกว่าหัวหอมผัดกับน้ำมันก่อนแล้วก็เททิ้ง อีกสูตรหนึ่งก็บอกว่า เอา น้ำต้มกับน้ำส้มสายชูเนี่ยนะฮะ ใส่ในปริมาณที่ น้ำสองส่วนน้ำส้มหนึ่งส่วนนะฮะ ผมก็ใช้น้ำประมาณกะเอาฮะ น้ำประมาณนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ให้พอเคลือบหม้อ เสร็จแล้วผมก็ใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ต้มจนเดือดเสร็จแล้วก็เททิ้ง แล้วก็เช็ดหม้อให้สะอาดให้แห้งนะฮะ แล้วก็ตั้งไฟ ให้ร้อนเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันลงไปครับ แล้วก็ตามด้วย ไข่เจียวเลยครับผม ปกติผมทอดไข่เจียวด้วยกระทะเทฟลอนผมจะกลับ กลับไปกลับมาสองครั้งนะครับ แต่วันนี้ผมทอดด้วยหม้อนะฮะ เดี๋ยวผมจะมากลับทีเดียวเลยนะฮะ คือด้านเดียวทีเดียวไปเลย อ้าว ไม่ติดนะครับ แต่เสียอย่างเดียวมันพลิกทั้ง ทั้ง ทั้งแผ่นไม่ได้นะฮะ ขอโทษที เพราะว่ามันเป็นหม้อนะฮะ ถ้าเป็นกระทะนี่ผมพลิกได้สบายเลย แค่แซะนิดเดียวผมก็ กระดก มันก็จะพลิก โอเคนะฮะ ไม่ติดนะครับ แต่ไข่ของเราก็จะเกรียมไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ ไม่ถึงกับไหม้ครับผม ก็ ไม่ติดกระทะก็ไม่ติดหม้อก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ ปกติสแตนเลสนี้ทำอะไรก็ติด ทอดปลาก็ติด ทอดไข่นี่ยิ่งติดเลยนะครับ ทีแรกผมคิดว่าเป็นเพราะไข่มันเย็น แต่ ทำยังไงก็ติด ผมก็เลยมา เป็นปัญหาร้อยแปด แปลกนะครับ ทำอาหารได้ตั้งหลายอย่าง แต่ก็มาตายเพราะไข่เจียว ก็ เลยลองดู ก็โอเคแล้วฮะ ไม่ติดแล้ว เดี๋ยวเรามาตัก เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะครับผม ก็หน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็กรุณากด subscribe นะครับ ผมมีเมนูอาหารหลายอย่างนะครับ ที่ จะให้คุณติดตาม บางทีผมก็จะทำของ ขนมอบนะฮะ ก็มีใน Channel ของผมนะครับ กรุณากดติดตามกดไลค์นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ ขอฝากวิดีโอใหม่ด้วยนะครับ ครัวไกลบ้าน Cooking by Willy นะครับ จากสหรัฐอเมริกาครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ